มา
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพบกับรายการ GanteR Gamer TV นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับในเซิร์ฟสวนน้ำนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีแขกรับเชิญคนหนึ่งครับชื่อชื่อว่าอะไรครับ
รีวครับรีวครับ
นะครับนี้ก็จะมา เล่นสวนน้ำกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาหาใครเครียดเล่นนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอ่อ ผมขอให้คุณเลิกแดกก่อนนะครับคุณดิว
อ่าวันนี้วันนี้เราจะมาเล่นสวนน้ำในด่านโถส้วมกันนะครับ
ไปไปเลย
ไปเลยเย้
ไป
ไม่ไปไปเลย
ไป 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 เนี่ยครับเซิร์ฟนี้อาจจะไม่ค่อยมั่นกับทางหลักทุกคนนะครับแต่
ว้า ว
ถ้าเป็นพวกผมผมก็มันนะครับมันโคตรเลย
ไม่ <laughs> ผมวิ่งเลยครับ
ต้อง ต้อง
อ๋อไหลตัว
ต้อง เลย เซิร์ฟนี้อาจจะมานับสาภาพเหมือนสามดีนะครับแต่ถ้าเราแบบ พอดีๆมันจะไม่เหมือนสามดีไอ นะครับแล้วผมก็จะมาอะไรอีกนะ มาให้ดูครับกะถ้ามันมันมีมันมีที่กระโดดร่มด้วยนะครับใช่ไหมครับคุณลิวครับ มันมีที่กระโดดร่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มาตามผมมาครับ เนี่ยตามผมมาเลย อันนี้ผมเขียน
ผมก็ลืมที่แล้วนะครับ
ครับมันมีเขียนว่า วี ไอ พี ครับ
ลืม
แปลว่ามีคนอ่าน
อ๋อนี่ไงครับพี
เนี่ยมันจะกระโดดร่มครับนี่ครับนี่คือที่กระโดดร่มนะครับ
พี teleport ครับ
อ่าครับคุณกระโดดลงไปก่อนครับ
ไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย
โอ้ตกตก
โอ้ ตกชักโครกเฮ้ยตกโลกอ้าตกโลกอ่ะ
ตกโลก
อือฮือ
โอ้
ครับ
เดี๋ยวนะ
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ
ชอบแล้วแค่
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หรืออาจจะเสียงเบาเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ ผมก็ขอชอบขออภัยทั้งนั้นเลย อะไรไม่รู้ ครับส่วนใครจะเล่นกับผมก็ มาเล่นได้นะครับที่เกม Roblox ครับ ผมขอหาเพื่อนผมก่อนเพื่อนผมมันหายไปไหน
คุณครับตอนนี้คุณอยู่ไหนครับ
ตอนอยู่ที่ ไปเจอที่ด่านนั่นครับอะไรนะ ด่านดิ่งนุสุธานะครับ ด่านกระโดดร่มครับ
เอ่อ
ไปเจอกระดานกระโดดร่มครับ
โอเคเดินล่มครับโอเคเดี๋ยวเจอกันที่โดดร่มนะ
เฮ้ยไม่ใช่ ครับครับขอซื้อน้ำขอซื้อน้ำเป๊ปซี่ก่อนนะขอซื้อน้ำเป๊ปซี่ก่อน ที่บ้าน อ๋อเฮ้ยอ๋อเดินออกจากกลางมันจะไม่ค่อยได้ อืม โอเค ครับนี่คือเกม
อ๋ออยู่นี่ครับมาเราไปดิ่งเราไปที่ดิ่งมัสุธากันครับ
นี่ นี่คือ ครับ นี่คือ
อ๋อขอสั่งน้ำโคลาก่อนครับ
นี่คือนี่คือบั๊กของเกม Roblox ในเซิร์ฟนี้ครับวิ่งครับเดินครับเดินแล้วมันจะดื่มหนึ่งใช่ไหมครับ
วิ่งได้ครับวิ่งกดชิปนะครับ
ถ้าวิ่งถ้าวิ่งก็ถ้าวิ่งแล้วมันจะดื่มลง อันนั้น
ผมถ้าใครอยากได้เซิร์ฟนี้ฝากบอกพูดด้วยครับว่าให้ส่งเม้นต์ไปนะว่าชื่อเซิร์ฟชื่ออะไรนะครับ
ครับหรือผมจะทิ้ง คลิปในใต้ description นะครับทิ้ง
โอเคไปกันเลย
คลิป ใน description นะครับ หากบางคนไม่สนใจครับแต่คลิปก่อนผมส่งอะไรมาแล้วครับผมบอกชื่อผมแล้วนะครับชื่อผมใน Steam ครับกับเพื่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ไปดูคลิปแรกล่าสุดครับผมมีอยู่สองคลิปครับนี่คลิปที่สองครับที่ผมอัด นะ
ไปดิ่งบัสสุธากันเลยครับ
เนี่ยให้ให้เพื่อนผมเลือกนะครับให้เพื่อนผมเลือก
นี่คือการโชว์การแสดงที่เจ๋งมากครับ
ครับครับ ครับเดินนะ
นี่
เอาเฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้ดูดูดูนะนี่คือนี่คือการ
เอ๊ะตกโลก
ไม่ตกโลกครับไม่ตกโลกครับไม่ตกโลก
โอ้โห
ผมเป็นคนเทพครับก็เลยไม่ตกโลกครับ
เท่มากเลยนะครับ
ครับ
เท่เกินคนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ
อืม
อ้าว
เนี่ยวันนี้ผมก็จะมาสอนวิชาลับนะครับถ้าใครไม่รู้ครับว่าผมคือปรมาจารย์นะครับดูครับดูครับ ถามเพื่อนผมครับเพื่อนผมผมเคยผมเคยโชว์อะไรให้เพื่อนผมดูไปแล้วนี่ครับผมคือผมคือปรมาจารย์นะครับปรมาจารย์อยู่บนน้ำนอนอยู่บนน้ำครับ
ใช่ครับผมผมก็ทำได้ครับ
เนี่ยนะครับนั่นเพื่อนผมครับปรมาจารย์นะไอ้ เนี่ยอันนี้ผมคิดขึ้นมานะครับถามเพื่อนผมสิครับใช่ไหมครับคุณเร็ว
ใช่ครับ
พวกเราสามารถพวกเราสามารถอยู่บนฟ้าได้นะด้วยด้วยด้วยท่านี้ครับจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
สบาย
ดิ่งอยู่ในน้ำก็ทำได้
ไปไป
โอเค ครับ แล้ว ผมก็จะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ใครหาว่าผมติ๊งต้องหรือพวกนี้เนี่ย คนคิดผิดครับผมไม่ได้
คุณพ่อครับเอ่อวันนี้ วันนี้เราจะไปร้านพิซซ่ากันนะครับ
ไปครับไปครับคุณนะครับ
อ๋อร้านพิซซ่าอยู่นี่ครับ
ครับครับ
อ่าตามมาแล้วครับ ร้านพิซซ่าอยู่นี่เลยเดี๋ยวผมขอใช้วิชาตัวเบาโดดไปก่อน แชร์ตัวเบา
อย่างเบาครับอย่างเบาครับ นี่
เรียกร้านพิซซ่าครับ
แถวร้านพิซซ่าครับ เข้าเข้าไปครับเจอเจอนกคู่ครับ เออเจอนกคู่ครับ เนี่ยมานั่งก่อนนะมานั่งกันก่อน มานั่ง
อาจจะต้องคู่ด้วยครับ
เนี่ยนกคู่บอกว่ามีน้ำผมถามว่ามีน้ำเปล่าไหมเขาบอกว่าไม่มีครับมีแต่น้ำเต้าหู้ เอาเนี่ยหนึ่งเงิน เอาสุดท้ายอะนะนะ ถามคนก็ได้ครับคนหืม เขาก็ไม่เหมือนอะไรกับนกคู่ครับ คนธรรมดาเล่ร่อน อือ เย็บ ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพราะผมไม่อยากถ่ายนานเกินนะเพราะกลัวท่านผู้ชม เขาอาจจะนั่นอะไรนะ มันเขาอาจจะแบบดูนานน่าเบื่อ
บางทีก็ถ่ายทำนะครับบางทีถ้าพุทธไม่เบื่อครับเขาก็จะถ่ายทำนะครับ
ครับแล้วพรุ่งนี้ผมผมเอาผมอาจจะมาถ่ายคลิปต่อนะครับแต่ แต่ผมไม่ได้ผมถ่ายวันจันทร์กับวันพุธนะครับเอ้ยวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับแต่ผมถ่ายผมอยากถ่ายวันนี้ครับ นะผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe
สวัสดีครับ
ใจกันด้วยนะครับแล้วก็ อย่าฝาก
สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามช่องที่ช่อง GanteR Gamer TV นะครับผมจะไม่มีวันลืมนะครับ
สวัสดีครับ